มาแล้ว G-Dragon ออกโรงแถลงหลังถูกสอบพัวพันยาเสพติด G-Dragon ออกแถลงการอย่างเป็นทางการปฏิเสธข้อเรียกร้องเรื่องการใช้ยาทั้งหมด ในช่วงเช้าของวันนี้ วันที่ 27 ตุลาคม G-Dragon ออกแถลงการอย่างเป็นทางการผ่านทนายของเขา คิมซูยอน จากสำนักงานกฎหมาย K1 Chamber ว่าเขาไม่ได้ใช้ยาเสพติด ฝ่ายทนายได้แถลงข่าวโดยมีเนื้อหาดังนี้ เพื่อตอบสนองต่อข่าวที่แพร่กระจายไปตามสื่ออย่างไม่เลือกหน้าซึ่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง เราขอนำเสนอจุดยืนของ G-Dragon ดังนี้ G-Dragon กล่าวว่า ฉันควรจียงก่อนอื่นเลยฉันไม่ได้ใช้ยาเสพติด นอกจากนี้ฉันอยากจะชี้แจงว่ารายงานข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการละเมิดกฎหมายควบคุมยาเสพติด ไม่เกี่ยวข้องกับฉันเลย เขากล่าวเสริมว่า อย่างไรก็ตามผมทราบดีว่ามีหลายคนกังวล ดังนั้นผมจะร่วมมืออย่างกระตือรือร้นกับหน่วยงานสืบสวนและปฏิบัติตามการสอบสวนอย่างจริงจัง อัญญประกาศคู่ ก่อนหน้านี้ในวันที่ 25 ตุลาคม G-Dragon ทำให้แฟนๆของเขาตกใจด้วยการถูกจองจำเป็นครั้งที่สอง ในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด กองสืบสวนอาชญากรรมยาเสพติดของตำรวจอินชอนระบุว่า G-Dragon กำลังถูกสอบสวนในข้อหาละเมิดกฎหมายควบคุมยาเสพติดหลังจากการสอบสวนของลีซันยุนพวกเขาได้รับคำให้การที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดของ G-Dragon และดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม เป็นผลให้ G-Dragon กลายเป็นเป้าหมายของการสอบสวนของตำรวจในข้อหาเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นครั้งแรก ในรอบ 12 ปีนับตั้งแต่ปี 2011 ในเวลานั้น G-Dragon ปฏิเสธการใช้กัญชาโดยอ้างว่าเขาเข้าใจผิดว่าเป็นกัญชา บุหรี่และได้รับมาจากคนที่ไม่รู้ว่าเป็นกัญชา ต่อมาเขาได้รับโทษรอลงอาญา